กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวล่าสุดในตอนนี้ผมเตียวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตในส่วนตัวภารกิจประจำซีซั่นที่ 4 เข้ามาแล้วผม โดยหนึ่งในภารกิจนั้นเนี่ยก็จะมีการแจกอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดเข้ามาผมกับตัวเซนเซอร์ เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้พี่ลิงจะมารีวิวการทำงานของเจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ชิ้นนี้กันว่ารูปแบบการทำงานของมันและทำงานยังไงถึงจะสามารถดึงพลังของมันเนี่ยให้ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็จะมารีวิวในส่วนการอัปเดตเทคนิคการทำภารกิจต่างๆของตัวเกมด้วยในตอนนี้ผมก็มาดูกันเลย โดยสำหรับเจ้าอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตัวใหม่นี้ผมจะอยู่ในหน้าอุปกรณ์ยุทธวิธีผมหรือก็คือตัวระเบิดลองนั่นเองครับผมก็จะอยู่เดียวกับพวกกลุ่มระเบิดแฟลชระเบิดควัน แล้วก็ระเบิด stun อะไรพวกนี้แล้วกันนะ สำหรับการใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมเมื่อได้ทำการดึงอุปกรณ์ขึ้นมา ผมจะแสดงหน้าปัดของตัว UAV แสดงบนหน้าจอผมหรือง่ายๆว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจขึ้นบริเวณที่อยู่รอบๆตัวของเรา ในกรณีที่ไม่มีศัตรูผมบริเวณหน้าปัดของมันเนี่ยก็จะโล่งๆไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่ามีศัตรูผมอยู่รอบๆตัวของเราผมถ้าเกิดว่าเราดึงหน้าจอขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตว่าตอนที่มันสแกนผมมันจะแสดงตำแหน่งคล้ายๆกับตัว UAV ที่เป็นตึ๊ดๆตึ๊ดๆเป็นจุดอยู่บนแผนที่ อันนี้ก็คือตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ณตอนนั้น และที่สำคัญผมสำหรับการแสดงตำแหน่งของแผนที่เนี่ยมันจะแสดงผลตามรอบของคลื่นการสแกนนะผมก็ง่ายๆพอศัตรูเคลื่อนไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะสแกนเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงนั้นผมเวลาศัตรูย้ายตำแหน่งจุดมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองครับผมโดยสิ่งที่มีอัปเดตมาก็คือการแสดงของตัวตำแหน่งนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแสดงผลได้ถึงแม้ว่าจะทะลุผ่านสิ่งกีดขวางด้วยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าความสามารถของมันเนี่ยตรวจหาศัตรูที่อยู่หลังกำแพงได้ด้วยนะ ในส่วนระยะตรวจจับสูงสุดของผมของอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 30 เมตรด้วยกันผม ถ้าเกิดว่าถามว่า 30 เมตรเนี่ยมันไกลขนาดไหนก็ง่ายว่าสุดแผนที่หนึ่งครับผม กินบริเวณพื้นที่เนี่ยไปเกือบเศษ1/4ของแผนที่เลยนะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรนะ ก็เรียกได้ว่าสุดระยะการยิงของปืนตระกูลสาย SMG ได้เลยนะ ในส่วนวิธีการใช้งานและก็เทคนิคการใช้งานของเจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ชิ้นนี้ผมโหต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ผมที่โคตรตะละโกงมาก โกงจริงๆครับผม สุดจะโกงจริงๆนะ เพราะว่าระยะการตรวจจับของมันเนี่ยอยู่ที่ 30 เมตร ตลอดระยะการที่เราเนี่ยมองหน้าจอตรงนั้นไปผมหรือว่าในทิศทางตรงนั้น 30 เมตรนี่มันถือว่าโคตรไกลมากเลยครับผม นึกสภาพถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงครับผม อย่างเช่น ตรงนั้นนะข้างหน้าเนี่ย confirm ว่าเป็นฐานศัตรูแน่นอนหรือว่าตรงนั้นข้างหน้าเนี่ยเอ้ยมันต้องมีคนดักแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่จะช่วยลดหรือเพิ่มโอกาสในการตรวจจับศัตรูที่อยู่บริเวณข้างหน้า แน่นอนว่าในการเล่นเกมของตระกูล FPS เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่รู้ position รู้ตำแหน่งของศัตรูว่าอยู่ตรงไหนก่อนแน่นอนว่าการยิงครั้งแรกหรือว่า first ในการยิงเนี่ยเราจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าในเรื่องของการทำจังหวะสุดท้ายและศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเสียเปรียบกว่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้หรือว่าข้อมูลของตัวเกมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นผมในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครวิ่งวิ่งไปผมแล้วโดนยิงมาหน้าแตกแบบงงๆว่าเฮ้ยมันมายังไงเนี่ยอันนี้ไม่ต้องแปลกใจผมคือแปลว่าเขาเนี่ยใช้เครื่องสแกนเนี่ยสแกนก่อนวิ่งเช็คมาแล้วเขารู้ว่าเราจะวิ่งมาด้านนี้เนี่ยเราก็เลยอาจจะโดนดักเก็บได้แบบง่ายๆนั่นเองนะ ในส่วนประโยชน์หลักๆของการใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมแน่นอนว่าการใช้งานแบบคุ้มค่ามากที่สุดแล้วผมก็จะเน้นในเรื่องของการลง rank โดยเฉพาะการเล่นในโหมดที่มีชีวิตน้อยๆผมอย่างเช่นโหมดวางระเบิดเพราะว่าโหมดวางระเบิดแน่นอนว่าทุกๆ1ครั้งครับผมหรือว่า1ชีวิตที่ตายไปหรือฆ่าได้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างแรง Impact กดดันให้กับทีมศัตรูอย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เล่นกับโหมดคู่วางระเบิดเนี่ยค่อยๆดันไปแบบช้าๆถืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ไปเรื่อยๆผมเจอศัตรูเห็นศัตรูใน UAV ก็ดักฆ่าดักยิงได้แบบง่ายๆเลยก็เรียกได้ว่าสร้างความตึงเข้มให้กับการเล่นเกมในโหมดของ rank แต่อีกต่างหากนะ แต่เอาจริงเนี่ยแค่กดมาเล่นในโหมด Public เนี่ยเห็นตำแหน่งของศัตรูมานี่ก็แทบจะ confirm ในเรื่องของการเล่นแบบ win rate ฆ่าเยอะๆหรือว่าติดอันดับ top ๆในรอบนั้นได้แบบง่ายๆเลยนะโดยถึงแม้แต่อุปกรณ์ชิ้นนี้ผมจะโหดร้ายและโกงมากแค่ไหนก็ตามแต่วิธีการแก้ทางของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรง่ายและก็ง่ายสุดๆเช่นเดียวกันนะผมนั่นก็คือ การใช้งาน perk สีเขียวผมกับ perk Ghost โดยผลของ perk นี้ก็คือจะไม่แสดงตำแหน่งของตัว UAV ผมซึ่งเจ้าเครื่องสแกนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหมือนกับตัวมินิ UAV บนแผนที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงนี้ก็จะไม่ขึ้นบริเวณหน้าจอของศัตรูนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นคนเริ่มหันกลับมาใส่ตัว perk ของตัว Ghost เนี่ยเยอะกันมากขึ้นนะผมเพื่อเอาไว้แก้ทางเจ้าตัวเซนเซอร์จากแต่ก่อนเนี่ยที่เขานิยมใส่ผมเขาก็จะใส่ตัว Quick Fix เพื่อยิงแล้วก็เด้งเลือดยิ่ง meta ช่วงนี้เนี่ยมันเป็น meta ของสาย SMG ที่เน้นบุกเร็วนะการฆ่าศัตรูแล้วก็เด้งเลือดมาเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะก็เอาง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยก็มี2 perk ที่น่าใช้งานแล้วนะในตอนนี้นะ และสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะจัดเซตไปใช้งานกับตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้เต็มประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะผมแน่นอนว่าในเรื่องของการใช้งานของมันนะผมอุปกรณ์สีเขียวเนี่ยก็ควรใส่ Ghost เพื่อป้องกันโดนศัตรูเนี่ยสแกนเจอเราด้วยเหมือนกันแล้วก็สีน้ำเงินแนะนำว่าเป็นตัว Dead Silence นะผมนึกสภาพถ้าเกิดว่าเราทำ combo 2อย่างนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือตำแหน่งของตัวเซนเซอร์เนี่ยหาเราไม่เจออยู่แล้วจากกู perk ของตัว Ghost แล้วก็เสียงฝีเท้าเงียบหายจากตัว Dead Silence เนี่ยคือมันจะเป็น combo ย่องฆ่าที่โคตร OP มากๆเลยนะในตอนนี้นะ เอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยดูรีวิวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผมคราวนี้เรามาดูเทคนิคในการทำ quest เพื่อปลดล็อกเจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ชิ้นนี้กันดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างให้เราเนี่ยปลดล็อกให้ได้แบบรวดเร็วที่สุดสำหรับคนที่ยังสงสัยแล้วก็ติดภารกิจอยู่นะ เล่นกับ quest แรกเลยกับใช้ score streak กับผม UAV 3 ครั้งในโหมดของ MP โดยเงื่อนไขผมก็คือเราต้องกด UAV ชิ้นนี้ผมทั้งหมด 3 ครั้งในการเล่นนะผมไม่จำเป็นต้องว่าต้องกดภายในรอบเดียวก็ได้ผมค่อยๆกดจนครบ 3 ครั้งก็เรียกได้ว่าง่ายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวแต้มการเรียกเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ 400 แต้มเท่านั้นนะ quest ที่ 2 กับใช้ระเบิดยุทธวิธีผมหรือก็คืออุปกรณ์ที่เป็นระเบิดรองเนี่ย10 ครั้งในโหมดของ MP หลักของ quest นี้ผมก็ให้เราเนี่ยโยนพวกระเบิดแฟลชระเบิดควันระเบิด EMP ระเบิด stun เนี่ยให้ครบทั้งหมด 10 รอบ เราจะใช้อันไหนก็ได้ผมอันนี้ก็ไม่จำกัดนะแต่เพียงแค่ต้องเป็นอุปกรณ์ที่อยู่หน้าของระเบิดรองเท่านั้นผมแล้วก็เทคนิคเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าใครมี perk สีแดง Tactical เนี่ยก็ให้สวมไปด้วยผมเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเกิด 1 ชีวิตเราสามารถโยนระเบิดได้ 2 ครั้งมันประหยัดเวลาในการทำ quest มากๆเลย Quest ที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 10 คนในขณะที่เราเนี่ยทำการสวมใส่ perk Dead Silence โดยเจ้า perk Dead Silence ผมก็คือ perk สีฟ้าชิ้นนี้เลยผมก็สวมใส่แล้วก็ไปฆ่าผู้เล่นตามปกติให้ครบจำนวนนะ ถัดมากับ quest ที่ 4ผมซึ่ง quest นี้พี่ลิงว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาทำไม่ได้กันเยอะมากเลยผมก็คือใช้ตัวอุปกรณ์ Trophy System 5 ครั้งในโหมดของ MP โดยสำหรับเจ้า Trophy System นี้ผมก็คืออุปกรณ์ในระเบิดลองเล่นเองครับผมหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ผมโดยสำหรับวิธีการทำ quest นี้ให้ผ่านภายในทีเดียวผมก็คือก่อนที่เราจะใช้งานนะผมอย่าลืมปรับในส่วนตัว Trophy System เนี่ยให้มันเป็นลาย camo พื้นฐานผมย้ำว่ามันเป็นลาย camo พื้นฐานเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราทำการใส่ skin camo ให้กับตัว Trophy System แล้วไปโยนเนี่ยตัว quest มันจะ bug แล้วก็ไม่ขึ้นภารกิจให้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมปรับ Trophy ให้เป็นลายปกติก่อนเป็นแบบเริ่มต้นแล้วค่อยไปทำ quest แล้วก็โยนใส่เรื่อยๆให้ครบทั้งหมด ถัดมาผมกับ quest ที่ 5 ชนะ 3 แมตช์ขณะที่ตัวละครของเราเนี่ยสวมใส่ perk High Alert และนี่คือหน้าตาของเจ้า perk High Alert ที่เราต้องใส่ไปทำภารกิจครับผม แน่นอนว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นไม่นานนะผมอาจจะไม่เจอเจ้า perk ตัวนี้ในหน้าของตัว perk ครับผมก็แน่นอนว่าเจ้า perk ตัวนี้จะมีขายในร้านค้าซีนั่นเองครับผมราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 C ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ยังไม่มีก็สามารถเข้ามาซื้อก่อนได้ในร้านค้าตัวนี้เลยนะ และถัดมากับ quest สุดท้ายผมก็คือใช้ตัวเซนเซอร์นี่แหละ 5 ครั้งในโหมดของ MP ด้วยกัน และถัดมาในส่วนของ quest หนึ่งครับผมกับเจ้าสมรภูมิโหมด BR อันนี้เนี่ยของรางวัลที่เราจะแจกครับผมก็จะเป็น skin ของตัวปืน Razorback และก็ในส่วนของตัว skin ขวาน X โยนนั่นเองครับผมก็เป็นของรางวัลเก็บสายสะสมนะ ในส่วนของภารกิจโหมด BR เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผมก็เป็นภารกิจง่ายๆ quest แรกเนี่ยก็คือเล่น 3 แมตช์ด้วยกันนะผมก็ใช้เทคนิคโดดฆ่าตัวตายก็ได้เหมือนกันนะจะได้จบเร็วหน่อยผม quest ที่ 2 ฆ่าผู้เล่น 10 คนในเมือง Diner ในโหมดของ BR quest ที่ 3 เก็บอาวุธ epic สีม่วง 3 ครั้ง quest ที่ 4 ฆ่าผู้เล่น 5 คนโดยใช้อาวุธ epic สีม่วง quest ที่ 5 เปิดกล่อง Airdrop 5 ครั้ง quest ที่ 6ครับผมฆ่าผู้เล่น 8 คนด้วยอุปกรณ์ที่เราเนี่ยแต่งมาจาก loadout ก็คือไปเก็บจากใน Airdrop แล้วก็มาฆ่าคน แล้วก็ quest สุดท้ายผมก็คือติด top 8 ในโหมดของ BR 3 ครั้ง ก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวละครที่แจกฟรีให้อีกหนึ่งตัวในระดับ rare นะ และสำหรับกิจกรรมอีเวนต์เสริมครับผมก็จะมีกิจกรรมหลักๆ 2 ตัวครับผมตัวแรกเนี่ยก็คือภารกิจที่เราเนี่ยจะเน้นเล่นกับเพื่อนเป็นหลักครับผมก็จะมีแจกพวกบัตร EXP 35 ใบ แล้วก็แจกพวกลายสติกเกอร์ครับผมที่เรียกว่าสายสะสมก็ควรจะเก็บเอาไว้กับอีก quest หนึ่งอัปเดตในส่วนของตัวแผนที่ใหม่กับแผนที่โดมครับผมซึ่ง quest นี้เนี่ยเราก็สามารถทำควบคู่กันได้กับภารกิจของตัวเซนเซอร์นั่นเองก็เพียงแค่กดเล่นในส่วนตัวแผนที่ใหม่ผ่านโหมด Arcade ครับผมวิธีการกดก็โหมด MP ขึ้นมา กดตั้งห้อง กดเล่นผ่านตัวโหมด Arcade แล้วก็เลือกแผนที่ที่เป็นตัวโดมนั่นเองครับผมแล้วก็กดเล่นได้เลยก็แนะนำว่าให้เลือกผ่านโหมด Arcade นะเพราะว่าถ้าเกิดเลือกผ่านโหมดอื่นเนี่ยตัว quest มันอาจจะ bug ไม่สามารถทำภารกิจได้นั่นเองนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ชิ้นใหม่ล่าสุดของผมที่สุดแสนจะโคตร OP ผมแต่ก็แก้ทางได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ และเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่ได้ลองใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ